SMM TV Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ภูมิใจเสนอ กริชพิฆาตยะลา FC ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคใต้ ลงเตะไปแล้วทั้งหมด 5 นัด เสมอ 2 แพ้ 3 ยังไม่เคยพบกับคำว่าชัยชนะในฤดูกาล 2012 นี้ ผลงานในการเล่นเป็นทีมเหย้า 3 เกม เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสีย 5 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนนั้น 2 เกมเสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 2 เสียถึง 5 ประตู หลังอยู่อันดับบ๊วยของตารางจาก 11 ทีม โดยผลงานในฤดูกาล 2011 ที่ผ่านมายะลา FC ทำผลงานได้ไม่ดี จบรองบ๊วยในอันดับที่ 12 จาก 13 ทีม ซึ่งเป็นเพราะการใช้นักเตะท้องถิ่นทั้งหมด ไม่มีตัวนักเตะต่างชาติเลยทำให้ผลงานออกมาเป็นอย่างที่เห็น ส่วนในปีนี้ครับ ท่านอนันต์มะทาประธานสโมสรได้กล่าวกับทางทีมงาน SMM TV ว่า ในปีนี้ได้ดึงตัวนักเตะต่างชาติมาถึง 6 ราย ผู้เล่นอดีตทีมชาติไทยอย่างยอดธงชัยอัครพงศ์เป็นน้องชายของสุเมธอัครพงศ์นักเตะทีมชาติไทยชื่อดังในอดีตธงชัยเป็นมิดฟิลด์คนขยันและฟิตเต็มถังอยู่เสมอ และได้เฮดโค้ชอย่างไอ้หนูถีบจักรโค้ชอ๋อชลอหงขจร ซึ่งรับบทโค้ชทีมฟุตซอลอยู่ในลีกโต๊ะเล็กประเทศเวียดนามมากว่า 3 ปี จากการแนะนำของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อน ที่เคยเป็นคู่หูในทีมชาติไทย และค่ายทัพฟ้าทหารอากาศยุครุ่งเรือง ปัจจุบันจึงได้มารับงานคุมทีมฟุตบอลสนามใหญ่ ถือว่าเป็นงานท้าทายอย่างมาก เรื่องของนักเตะคงต้องปล่อยให้เป็นไปตามสภาพนี้ไปก่อน เพราะตอนนี้เพิ่งมารับทีมต่อจากแบดิง อภิรักษ์แสอรพิน จากนั้นค่อยว่ากันในเลกที่ 2 ซึ่งสไตล์ของโค้ชอ๋อ การคุมทีมค่อนข้างเฮี้ยบ เน้นระเบียบวินัยของทีมเป็นหลัก ทำให้น่าจะเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของทัพกฤษมหาการ ท่านประธานยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า แม้ในปีนี้จะทำผลงานได้ไม่ดีพอ แต่ทุกแมตช์การแข่งขันนั้น ทีมยะลาสามารถทำประตูคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง แต่เสียอย่างเดียวคือแนวรับและผู้รักษาประตูที่ต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ถึงอย่างไรเราก็ต้องสู้กันต่อสำหรับในปีนี้เราไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เพราะได้รับการสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของทีม ซึ่งเป็นการช่วยเหลือทีมอีกแรง ทั้งนี้ยังได้ฝากถึงแฟนคลับของทีมให้มีความอดทน เพราะที่ผ่านมาแฟนคลับไม่เคยทิ้งทีม ทั้งในบ้านและนอกบ้าน อย่าเพิ่งท้อเราจะสู้ต่อไปด้วยกัน จนกว่าจะสามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปได้ในศึกดิวิชั่น 1 ต่อไป นั่นคือเป้าหมายของทีม เป็นอย่างไรกันบ้างครับระยา FC กริชพิฆาต ทีมในโซนภาคใต้ที่ทาง SMM TV จะถ่ายทอดสดในวันเสาร์นี้ ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไป หาดใหญ่ FC จะพบกับยะลา FC อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่น 2 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอเพียงแรงใจคน